ว้ายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้ว้ายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก HA SHOWROOM ตอนเด็กฝึกงาน
โอ้สวัสดีครับคุณลูกค้าแหมวันนี้ต้องการรถอะไรครับเอารุ่นนี้เลยไหมครับรุ่นนี้ดีนะบอกเลย
สวัสดีครับพี่
ครับผม
ผมไม่ลูกค้าผมมาฝึกงานครับ
ว่าแล้วเห็นคุณมีแต่งตัวเหมือนนักศึกษา
โหเท่จังเลยนะครับเนี่ยพกอะไรครับ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋า
<laughs> ครับพี่ผมรู้แต่ว่า หมายพี่พกอะไรเหรอครับ
ค่ะ
กระเป๋าไงกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ผมเข้าใจพี่แต่ว่าหมายถึงในกระเป๋าคืออะไรพี่
เนี่ยดูที่เนี่ยเอาดูให้เต็มตาเนี่ยก็บอกอยู่เนี่ยกระเป๋ากระเป๋า กลัวกระเป๋าหายมันแพงเลยเอามาใส่กระเป๋า
โอ้ถ้าผมมาฝึกงานก็สอนมุกผมด้วยนะครับ
โอ้ได้เลยมาฝึกงานที่นี่ยังไงก็สบายอยู่แล้วแหละแต่ว่าขอถามนิดนึงดิอยู่คณะอะไรกันอะ
คณะปลาเค็มค่ะ
ครับผมคณะหมูกรอบ
ใช่เดี๋ยวผมเอาคณะผัดน้ำมันหอยไอ้บ้า นี่ไม่ใช่กับข้าวเราข้าวต้มครับหมายถึงคณะที่เรียนภาควิชาที่เรียนสาขา
หยอกเย้า
คุณเนี่ยจบจากไหนมาเนี่ย
สังคมศาสตร์
อ๋อแล้วคุณ
โรงพยาบาลประสาทค่ะ
จะบ้าแล้วใครไปจบโรงพยาบาลประสาทเอางี้มาฝึกงานที่นี่นะทำตัวสบายๆง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจอรุ่นพี่เข้ามาเนี่ยเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเขาไปจบไปแล้วถ้าไม่มีงานทำมาสมัครที่จะได้รับเลย
แต่เขาไม่ดุไม่อะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีดุที่นี่อยู่กันฉันพี่น้อง
ไอ้อาเฮ้ยข้าวเที่ยงอร่อยไหมวะ
โอ้ยอิ่มพ่อกินหมดเกลี้ยง
ใครพ่อมึง
แล้วมึงเป็นใครเนี่ย
เราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเพื่อนรัก
เราเป็นเพื่อนกันจำไว้
รักกันเจออยู่ด้วยกันมานาน
ถูกต้องไปอยู่ตรงไหนก็เป็นเพื่อนกัน
รักกันมาก
สุดยอด
เฮ้ย
โอ้ย เพื่อนกันมาต่อยกันเองแล้ว
แม่งจิกแรง
เฮ้ยวิตาย
โอ้โห
กัด
ครับ
เด็กฝึกงานเหรอ
ใช่ครับเด็กฝึกงานมาใหม่ครับพี่เจี๊ยบ เพิ่งมาใหม่สดๆเลยแจ็คได้ข่าวมานะพี่
จริงเหรอวะไอ้แจ็ค
จริงสิครับพี่เจี๊ยบ
มึงคือไอ้กัด ไอ้เหี้ยเหมือนเล่นกับน้องชายมึงบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปบีบเสียงตามมันทำไม
โอ้เสียงผมเป็นอย่างนี้
กูหลอนมาหลายปีให้กูปลดปล่อยบ้าง
พี่ผมได้ยินมาว่าสองคนนี้เป็นเด็กฝึกงานแต่ไม่ธรรมดาน่าจะเป็นเด็กเส้นเหมือนมีคนฝากให้มาพี่
ฝากให้มาทำอะไรวะ
ฝากให้มาถามว่ารถรุ่นนี้คือรุ่นอะไรครับสวยจังเลย
รุ่นนี้ก็คือใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกปิกอัพ2ประตูที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมเท่ดุดันใช่ไหมกัด
ใช่เลยครับอย่างเช่นนี่เลยครับ Air Curtain นวัตกรรมลดแรงต้านอากาศแบบรถสปอร์ตหรูส่วนกระจังหน้าแบบ T-Dimension ก็ดุดันสะกดทุกสายตาเป็นฟังก์ชันสุดล้ำนวัตกรรมเพื่อชีวิตที่สะดวกสบายครับ
แข็งแกร่งทนทานมั่นใจในทุกเส้นทางด้วยช่วงล่างแกร่งอึดทนเหนือลิมิตพิชิตโลกไปกับใหม่ Isuzu D-Max ครับ
เฮ้ เรียนจบอะไรมาจ๊ะ
จบธรรมศาสตร์
เฮ้ย ใครเขาถามมึงไอ้อ้วน มึงถามน้องคนนี้
เขินจัง
เงียบไปเลยมึงอะ
ครับ
เรียนสาขาอะไรนะคะ
นิเทศค่ะ
แล้วมีแฟนยังคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีแฟน
ไม่เสือก
ไอ้นี่ปากคอล้อร้ายรู้ไหมว่าพี่สามารถเซ็นให้น้องผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้เลยนะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะพี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะอยากเซ็นให้หนูด้วยนะคะ
ก็ต้องทำตัวให้มันดีๆทำตัวให้มันน่าเคารพหน่อย
ทำยังไงคะ
ทำตัวให้มันน่าเคารพหน่อยยังไงวะ
เป็นเด็กฝึกงาน
ไอเนี่ยพอชอบจริงมึงก็เล่นไม่ออก ไอ้จ้ามั่ม มึงทำอะไรได้บ้างวะ
ผมทำได้ทุกอย่างแหละครับมาฝึกงานนะผมก็ต้องขยัน
ลุกขึ้นมาสิคุยกับกู
โอ้โหพี่มาจ้องอะไรผมงี้นะครับ
เห็นไหมพื้นเนี่ยมันสกปรกมันเป็นคราบอยู่เลย
ครับ
รู้ใช่ไหมควรจะทำอะไรกับมัน
<laughs> โทรหาแม่บ้าน
ไอ้โทรหาแม่บ้านน่ะถ้ากูรู้กูโทรไปแล้ว มึงเห็นไหมนู่นมีอะไรบ้างไม้กวาด ผ้าถูจัดการซะ
ให้ผมทำอะไร
เช็ดพื้นไง
โอ้พี่ครับผมฝึกงานเป็นเซลล์ให้ผมมาถูพื้นได้ยัง
มึงจะมาเป็นเซลล์อย่างนี้ อย่างเดียวอย่างนั้นเหรอฮะมึงจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอการเป็นเซลล์ด้วย มันต้องไต่เต้าขึ้นไป พี่อะกว่าจะมายืนตรงนี้ได้ ห้องน้ำเนี่ยไม่เคยเรียกรถดูดซ่วมพี่เนี่ยเป็นคนดูดเอง
โอ้โหนอกจากดูดกัญชาพี่ยังดูดซ่วมอีกเหรอ
ใช่พี่ชอบขี้ ไปจัดการซะ
โอ้โหพี่
พี่สั่งสอนมันเลยเดี๋ยว
อุ้ย
ฝั่งนี้ผมดูแลเอง
นั่นแหละ ฝุ่นตรงนั้นแหละกวาดให้สะอาดกวาดเข้ามากวาดเข้ามาใส่ไม้กวาด
ผมตั้งใจทำ
แล้วเอาไม้กวาดเนี่ยไปเท
เต็มที่ครับ
มึงตลกกับหัวเลย
โอ้พี่ผมไม่รู้
กลับข้างที่วะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
พี่ก็บอกผมแต่แรกสิครับ
กลับข้าง กวาด นั่นแหละ เมื่อไหร่จะเสร็จที่หาย มึงกวนตีนกูเหรอ
ผมไม่ได้กวนตีนพี่ครับ
ไม่ต้องเช็ดมา
โอ้ไม่ต้องทำอะไรให้นั่งสุดยอด
นวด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 ขา
อ่ะ
จำไว้นะเว้ย
ครับพี่
เองจะไปทำงานที่ไหนกันแล้วแต่
ครับ
มันต้องมีรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับพี่
นวดได้คือต้องนวด
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยพี่นวดทั้งโชว์รูมเนี่ย
ครับ
พี่ถึงอยู่ตรงนี้ได้ไง
ครับพี่
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ ผิดขาอะไรน้อง
ขอโทษครับ
การนวดนะเว้ยมันจะต้องนวดให้ครบสองขา
ครับพี่
ถ้านวดขาเดียวมันจะหายเมื่อยแค่ขาเดียวและอีกขาเดียวมันจะคาราคาซังเพราะฉะนั้นต้องนวดให้เสร็จอย่างนี้
ครับ
มึงบ้าหรือเปล่า
พี่อะไรอ่ะ
มึงต้องนวดให้กู มึงกวนตีนกูปะเนี่ย
ผมนึกว่าผมเพิ่งจบใหม่ครับ
หนู
ค่ะ
วันหลังมึงต้องซ้อม
ไปเอาไม้ขนแก่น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 
ขนไก่
ไม้ขนแก่น
ซื้อจากขอนแก่นไงเรา
นี่คืออันน่ะ หนู
ค่ะ
ไปเอาไม้ขนไก่มาดิ
ชอบเขาแล้วก็เล่นไม่ออก
เดี๋ยวพี่จะสอนงานให้ นี่คือรถของโชว์รูมเราหนูลองไปปัดปัดฝุ่นฝุ่นสิ
ได้ค่ะ
ปัด
ปัดปัดฝุ่นฝุ่นคำพูดกูนี่ ไอ้หนู
ค่ะ
ทำไม่ถูก
ต้องทำยังไง
ค่อยๆปาดค่อยๆปาด ลองดู
เฮ้ย
ไม่ใช่ อันนี้มา
แต่ โอบสิโอบโอบอีกมือนั้นมือเขาจะไม่ถนัด ไม่เป็นเลยมันต้องอย่างนั้น
หอมปุ๋ยเลยพี่ โอ้ยถูไปดูถูไป ถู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 
วี
อยู่นี่
ทำอะไรอยู่
โคตรดีอ่ะ พี่ดูดิบุบบับบุบบับบุบบับ
มันดำน้ำ
ผมถามว่าคุณทำอะไร
ก็เด็กฝึกงานนี่พี่ผมสอนงานเขา
สอนงานทำไมจับไม้จับมือด้วย
เอ้าสเปคขนาดนี้พี่ไปทำอะไรเหรอไอ้โง่
ไม่ดีมั้งมนัสวีทำแบบนี้
ทำไมอ่ะพี่
นี่ถ้าพ่อเขารู้ว่า คุณจะทำไง
ก็ทางพ่อแม่งดี
กูเนี่ยแหละพ่อมัน ใช่ ตกใจไหมลูก
ค่ะพ่อ
ลูก
หนูกลัวมากเลย
อ้าวพอเลยลูกพอแล้ว ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวพ่อจัดการมนัสวี
พ่อสวัสดีครับ
มึงไม่ต้องไหวกูไม่ใช่พ่อมึงนี่กูผู้จัดการเจ้านายมึง
ขอโทษครับ
ลงนี้ลูก
ค่ะ
ลงนี้อยู่ตรงนี้ลูก
ค่ะ
ไปยืนตรงล้อหน้า
ผมครับ
ไปยืนตรงล้อหน้า วิ่งมาด้วยความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมาหม่งมาเงกกู
โอ้โห ไม่เก่ง
พี่มันโหดเกิน
มึงจะวิ่งมาเองหรือจะให้กูวิ่งแล้วเนี่ย
ผมไม่เองผมไม่เอง
1 2 3 ไป
โอ้ย เจ็บมาก
เดี๋ยวเลิกงานแล้วคุยกับผมหน่อย คุณตลกเกินไปแล้ว
ผมไม่รู้ว่าเป็นลูกพี่
ไม่เป็นไรหรอกเขามาฝึกงาน
แล้วคนนี้
เอา ช่างใหญ่ทำไมไม่ทำงานน่ะ
อ้าวทำอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ว่างอยู่ครับ
เอาแล้วคุณทำอะไรเนี่ย
เด็กฝึกงาน ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่ลูกผม
โอ้ยรอดไปถ้าเป็นลูกก็บอกสิครับ นวดแรงสิวะ มีสมองไหมมึงเนี่ย
เก่งมาก
เหรอ1 บวก 1เป็น
2ครับ
ผิด
ไม่ลูกพี่
ใช่ลูกพี่2 บวก 2เป็น
4ครับ
ผิด
ครับ
เป็นญาติที่
กูแทงน้องกูรับกิน3 บวก 3เป็น
6ครับ
มึงคิดยังไงวะผิด
มึงยังโง่ยิ่ง
10 บวก 10เป็น
20
โอ้โหไม่มีสมอง15 บวก 15
ผมยื้อแล้วนานๆค่อยตอบดีกว่าไม่งั้นโดนบ่อย ผมขอคิดนานนิดนึงนะ
อ้าวคิดนานเกิน
อ้าวโอ้ยมึงถามก็ตอบ
เลขง่าย
ถามก็ตอบดิวะไอ้น้อง
50 บวก 50เป็น
ง่าย
ๆอุ้ยพี่ อย่าเสียงดังรบกวนคนอื่นครับ
โอ้ย
อ้าวลุง
ไม่ตอบ
ลุง เฮ้ย มาดูรถเหรอ
เปล่าครับ
เอ้าแล้วเข้ามาทำไมอ่ะ เฮ้ยพนักงานใครปล่อยหมาเข้ามาวะแก คนหยอกหยอก
เฉลิม ฮะ สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ประธานเหรอเฮ้ยเอาใส่ซองให้ไป1,000ประธาน1,000กรรมการ100
ครับผม
คุณเฉลิม
ครับ
เขาไม่ใช่ประธานพระป่าครับ
ประธานอะไร
ประธานโชว์รูมรถเราครับ มาทำไมครับท่านครับวันนี้ทำไมท่านต้องมาเองด้วยครับมีอะไรโทรมาหาผมก็ได้
คือวันนี้จะมาดูลูกชาย มาฝึกงานไปถึงไหนแล้ว
เอ้า ลูกชายท่านมาฝึกงานด้วยเหรอครับ
ใช่
คนไหนครับ
นี่
เอานี่น้องสุภทัศน์เหรอฮะ
ใช่ครับ
ใช่เพื่อนกันเพื่อนกันค่ะ
ระวังนิดนึงนะครับ คุณน้าครับ
ครับ
คุณน้ามีความรู้ไหม
ก็พอประมาณ
คุณน้าพอจะรู้ไหมว่า1 บวก 1คือเท่าไหร่ครับ
2
ผิด
ไอ้โง่
มานั่งนิดนึงฮะนั่งนิดนึงนั่งนิดนึงพี่นั่งนิดนึง พี่ทำงานกับเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่พอจะรู้ไหมว่า2 บวก 2คือเท่าไหร่ครับพี่
2 บวก 2พี่
คือเท่าไหร่ครับ
4ครับ
ผิด
เฮ้ยถูก
ฮะ
ถูก
อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียง
ต่อไปเราจะตอบถูกสิวะตอบให้มันผิดไว้
มั่วเลยมั่วเลย
อย่าปรึกษาอย่าปรึกษาอย่าปรึกษา
งั้นมาถามพ่อ
20 บวก 20คือเท่าไหร่ครับ
40
ผิด
กูพ่อมึง
ขอโทษขอโทษ ลืมตัว
นะครับ ท่านมาแค่นี้แล้ว
กูก็ยังงงอ่ะ ในบทเขียนว่าประธานบริษัท กูแอคเลย ได้ไทยอินแน่ได้อะไรแน่คงยาว เข้ามามีแค่นี้เหรอ
โถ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 ประธานที่ไหนเขาจะอยู่นานล่ะคะ เขามาแล้วก็ไปเลยทุกงานนะ
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้ว ครับตายแล้ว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 